สวัสดีครับคุณตาครับ
เออหวัดดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
มาตามโค้งสุดท้ายคือได้ยินข่าวว่าฝันเด็ดฝันคักฝันแน่แต่สันนี่เดี๋ยวนี้ ฝันไว้จังได
ฝันย้อนละฝันกับฝันคักอยู่มันฝันอยู่บ่เศร้าฝันเห็นแต่ผัวกับเมียสองคน
อืม
ว่ามันได้หยังก็ฝันดูแต่ฝันเห็นผู้ผัวกับเมียสองคนว่าซั่นนะ แต่ว่ามื้อเช้านะก็นั่งคิดเฮ็ดตรงปงอยู่ มันมันสิมาสองทีจะบ่ สี่ห้าจะบ่ว่าซั่น ก็ขึ้นยามใดก็ว่าย่านตะมาสี่ห้านะเลขสองสี่นี่ล่ะ
ฝันไปจังไดมาจังไดเราฝันสู่ฟังเนี่ย
มันผันบ่มันผันบ่หลายได้เสียง
บ่
มันฝันเห็นจัก ฝันเห็นมันขึ้นคือจังเขาอันอยู่เฮียนบ่คือจังเขาเฮ็ดเฮียนนี่ ว่า พวกนี้ มันพวกนั่นตัวนี่คือ คือเห็นหน้าดูแต่ว่าซั่นว่า ก็แต่มันเขาเฮ็ดได้หยังดอก ก็บ่ค่อยหัวซ่าเขา ผัวกับเมียนะ บ้านนี่ก็ บ่ไปหน้ามาหลังเด้ก็แม่นหูเมียเป็นหยังคือฝันเห็นดูแต่ว่าซั่นแหม
อืมบ่แม่นเพิ่นมาย้ำให้บ่
เออ มีผัวกับเมียสองคนเท่านี้ล่ะกูก็เลยมาตีคิดว่าบ่เลขมันสิบ่มาสองสี่ให้มันสี่ห้านี่ล่ะเด้อว่าซั่นแหม
อืมกระดาษมีบ่เนาะบ่
ผัวกับเมียนี่ว่าซั่น
สอง สองสี่กับสี่ห้า
เออ ตีเอาสี่ห้าสี่หกไปซั่นดิบ่กันนั่น
อืม
ตีเอาใจผัวมัน
ผัวกับเมีย
แต่ว่าคิดแล้วย่านมันย่านเป็นสองสองสี่ละหลาย
สองสี่สี่ห้าสี่หกสามคู่เนาะ
เออเออไม่ไม่เท่านั้นบ่ต้องตีไปหลาย
เอาซ้ำนี่
คำมันแม่นมันก็แม่นเท่านี้ล่ะเลขเนี่ย
เพราะว่าเลขผู้หญิงนี่ก็สี่แล้ว
เออผู้หญิงก็สี่
ผู้ชายกับเป็นน้ำหาน้ำหก
เออน้ำห้าน้ำหก
บัดนี้สองสี่นี่เด้ปูคือจังส่งมัก
สองสี่มันก็สองคนเด้
โอ้
แต่นี่กูตีอยู่เนี่ยนำอยู่เนี่ยฝันเห็นแต่ซุ่มเก่าจังว่ากูหลดห้วย มันคือฝันเห็นแต่ซุ่มเก่าแท้ว่าซั่นแม่ บ่ไปหน้ามาหลัง
เดี๋ยวว่าเลขออกตัวเก่าเด้อฝันเห็นแต่ซุมเก่า
ฝันมาสามคืนสี่คืนแล้วดิพวกนี้
อืม
มีแต่ซุ่ม้
โอ เลขนี่มันสิสิมาบ่แม่นสองสี่สองคนกับสองสี่สี่ห้าสี่หกกูเลยว่าจังซี่
สองสี่สี่ห้าสี่หกสามคู่เน้นเน้นรถมือหวยออกเลยเมื่อนี้
เออ ตีเอาเท่านี้ล่ะ
เดี๋ยวเท่านี้
เออ
เนาะปู
หามันแม่น
อ่ามันแมน
มันฝันเห็นเขาดูแหม กับผู้หญิงก็บ่มันคนดำเด้คนคนผิวขาวขาวเหลือง
ค่ะ อืม
บ้านนี้นะผู้ชายนี่ ก็สีธรรมดาเนี่ยล่ะ ก็ดำเนี่ยดำแดงไปบางต่อไป
อืม
คือจังเขาพากันเฮ็ดเฮียนคือจังเขาอยู่เฮียนให้จักมันเขาเฮ็ดอีหยัง เอาไปเอามาแล้วเห็นนี่นะว่าซั่นแล้วพวกนี้คือเห็นดูแต่ว่าซั่นเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังว่าซั่นผัวกับเมียสองคนกูก็เลยคิดว่า มันจะบ่เป็นสี่ห้าหรือสองสี่ซะบ่เลข คันบ่แม่นสองสี่ก็ บ่แม่นสี่ห้าก็ต้องสี่หก ผัวกับเมียสองคนนี่ตีเอาตอนนี้ มันแม่นมันก็แม่นมันบ่แม่นก็แล้ว
เอา เอาสามคู่นี่ล่ะปูแต่ว่าที่เน้นๆนี่ปูมักตัวใด
สามกู แต่ว่ากูนี่คิดว่านี่เลขนี่กูก็มักสองสี่
มักสองสี่
เออ
อืม
เขาสองคนเด้ผัวกับเมีย
เพราะว่าสองสี่เราบอกดูดู เน้นสองสี่กันไว้นั่นสี่ห้ากับสี่หก
อ่า เออเออกันไว้วันต่อไปตน
ค่ะตัวร่องตัวกันคือสี่ห้ากับสี่หก
มัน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 กับบ่แน่ เพราะว่าฝันเห็นแต่ซุ่มเดียว
แม่นตัวเด่นน่ะสองสี่เพราะว่า
เออ
ประมาณว่าผัวกับเมียคู่นี้
เออคู่นี่มันต้อง
ก็สิมาให้เห็นมาย้ำเลขให้
เออรถฝันเห็นดูดูแต่ว่าผู้เจ้าตื่นมาไปหยังคือฝันเห็นแต่พวกเดียวแต่ว่าใจไม่เลขมัน
โอ
มัน้จะบ่มาพี่ซะบ่เนาะว่าจัน เอาก็เลยตีเอาสองสี่ บ่แม่นสองสี่กับสี่ห้าสี่หกไปจังซี่ ว่านะ
จ้า
อ่าว่ามันจะออกมือแต่ฟังเบิ่งว่าจันดอก
บ่ได้กระดาษมา
เอา
จำเอาเด้อพี่น้องจำเอาเด้อ
จำเอา
อืม
มัน
มาเก็บแมงมันมาเก็บแมงมันก็เลยแวะมาถามคุณตา
อืม
เลยบ่ได้เอาอุปกรณ์มานำ
เออ
เพราะว่าตื่นเช้าก็มาโลด
อ่า
ตื่นเช้าก็มาเลยอุปกรณ์การเขียนเลข
พูดอะ
อ่า
ลงทงไปพูนหารอยเก็บแมงมัน
อืม
ขากลับมาก็เลยมาแวะตา
งวด งวดที่มาตายไปแล้วเอาเต้าเก้าศูนย์ดิเนาะ
เก้าศูนย์เก้าสาม
เออ เก้าศูนย์เก้าสามเก้าหนึ่งเอาไว้บ่
มีบ่พูดละปู มันสิมีศูนย์เก้าสามเก้าศูนย์สามนั่นล่ะ
เออมีสามตัวเนาะ
อืม
มันห้าห้าห้ามันเป็นเก้าศูนย์ศูนย์บ่เป็น อัน มันบ่เป็นศูนย์มันครับเป็นหนึ่งท่อนละมันห้ามันไปจังสัน
คลิปก่อนสองซัมเมอร์ได้ปล่อยออกไปแล้วคุณตาเล่าได้เก้าศูนย์สามมาแล้วก็เลข
อ่า อืมอืม
ยอดเงิน
อืม
นั่นล่ะคิดว่าสิฝันไปน้ำชุ่มนั่นดิ มันบ่ฝันไปดิ
โอ้บ่
มันฝันเห็นแต่ผัวกับเมียนี่อยู่ไวไวอยู่นี่แหละ
ผัวกับเมียแม่นผู้ใดล่ะ
บ่หูจักเข้าเจ้า
จักผู้ใด
จักมันไผ
อืม
มันเป็นค่อยๆลงมา มองเฮียนเข้าเจ้าอยู่นี่เขาก็อยู่เฮียนหั่นล่ะ
ครับ
ฝันสามเทียสี่เทีย กับฝันว่าอยู่เฮียนหลังเก่าอยู่แต่ว่าเขาก็เฮ็ดเฮียนเขาก็อยู่เฮียนนั่นล่ะอันเห็นแต่ผัวกับเมียสองคนนี่
อืม อืม
เขาก็บ่ไปเฮ็ดอันใดหรอก ก็คือจังเขาเฮ็ดเฮียนนะฮะลังเทียอันฝันน่ะ ฝันงวดที่แรก
อืม
ผัวกับเมีย ก็โอ้ยเลขมันบ่มาสี่หามันก็ต้องเป็นสองสี่แล้วว่าซั่นดอก
ครับ
แล้วบักนี่มันก็อาจจะเป็นหกได้ สี่ห้าสี่หก แล้วก็สองสี่ตัวนั้น
ตั้งแต่ข้องเก่า
สี่ห้าสี่หกกับสองสี่
คนนี้ตัวนี้จำ
อ่า
เท่านี้โค้ง
ง่ายๆ
อ่า
สุดท้ายมือนี่
อ่า
เลขออกมือนี่เด้
เออแม่นออกมือนี้ละดิมันเป็น
อืม
แล้ว
วันที่สองเลยเด้
สามโมงสี่โมงแรงนี่ได้เฮ
อ่า เอาอันฉันละแนมเบิ่งพี่น้องก็ได้ก็ให้เป็นจังบุญจังคุณเด้อขอให้แม่นให้โชคให้มัน
ครับ ขอบคุณคุณตาหลายๆครับ
เออเออเออเอาขอให้โชคดี
ครับ เอาสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ <coughs> สองสี่ สี่ห้าสี่หก พี่น้องเขียนไว้เขียนไว้ครับพิมพ์ให้นะครับ คุณผัก สด <coughs>
เอาสำหรับถ่ายคลิปแล้วค่ะพี่
พิมพ์ตัวเลขให้นะครับ
ข้างตัวเลขความฝันตาฝันแม่นแล้วก็ฝันย้ำๆฝันว่า
สองสี่สี่ห้าสี่หกคุณต้นผักสด
เก่าออกหัวเมีย
<coughs> โอ้ยว่ายังก็บ่ได้ข่อยพี่น้องเอ้ย
สี่เด่นสองสี่ขึ้นไปเยี่ยมเด้อ
ขออภัย
แล้วก็ตีหากับตี
<coughs>
กันไว้นั่ง สองสี่
สองสี่สี่ห้าสี่หก
ตัวเดียวกันค่ะพี่น้อง ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
ที่เขียนใส่ข้างฟ้านี่ละเอาพี่น้องเอา
ด้วย ปังค่ะ
เราเคยแม่นเคยเราเคยแม่นโค้งสุดท้ายได้ตาฝันแม่นครับ เพราะว่าบ่ได้มาตามเรามือเลขออก สองสี่ สี่ห้า สี่หก นี่ ได้แล้วตัวเลขพี่น้องเอากำลังเขียนเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆเขียนก่อน นี่เลขคนสิหมานเขียนใส่ข้างฝานี่ละ เขียนใส่ข้างฝาเล่าคอยนี่ละ เอาพี่น้องบานี่ เห็นบ่ครับ นี่นะครับแนวทางตัวเลขท้ายคลิปนะครับโอ้คุณ ขอบคุณคุณดาวใสนะครับที่พิมพ์ตัวเลขให้นะครับ อ่าคอยก็เขียนได้แล้วนะครับ เขียนเลขใส่ข้างฝาเหล้าให้ห้านะครับนี่ สองสี่ สี่ห้าสี่หกโค้งสุดท้ายตาฝันแม่นนะครับ เพราะว่ามาเก็บแมงมันนะครับมาเก็บแมงมันก็เลยบ่ได้อุปกรณ์ สมุดกระดาษมานะครับ สมุดดินสอมา อ่าเราก็เลยว่ามามาฝันอยู่ดีว่าสั่นฝันโค้งสุดท้ายเลขสิออกมื้อนี้ว่าสั่น ก็เลยมาได้แนวทางตัวเลขจากเล่านะครับฝันย้ำโค้งสุดท้ายฝันเห็นแต่ผัวแต่เมียคู่เก่ามาคือเก่าเฮ้ยมันสิเรียกตัวเก่าโม แล้วก็ตีให้ยังสี่เนาะพี่น้องเนาะเราตีแบบนี้เขาก็เอาแบบนี้เพราะเราเคยฝันแม่นโค้งสุดท้ายของมือเลขออกนะครับ เอาสำหรับแนวทางตัวเลขในคลิปนี้นะครับโค้งสุดท้ายตาฝันแม่นนะครับ สองสี่ สี่ห้าแล้วก็สี่หกนะครับขอบคุณ พี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็คุณดาวใส กรเดชบ่ครับกรเดชนะครับที่พิมพ์ตัวเลขให้นะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ยี่สิบสามสิบกว่าท่านนะครับให้พี่น้องมันหมานกันเมื่อนี้ให้รับข่าวดีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณและสวัสดีครับ